นี่บรรยากาศ ตลาดนัด นะครับนินจาชลบุรีนะครับของเย็นวันศุกร์ ของเย็นวันเสาร์ที่2นะครับมิถุนายนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของหลากหลายนะครับนี่ผู้คนเดินมาเยอะนะครับตลาดกว้างหลายสิบไร่นะครับ น่าจะเป็นร้อยไร่นะครับตลาดนะครับกว้างนะครับ ผู้คน นะครับ ตอนนี้ก็ของนะครับ มีเสื้อผ้ามีของเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ตลาดนัดนินจานะครับไปมาหมดครับนินจาตลาดไทยตลาดสังกะสี <laughs> เห็นไหมครับมุมสูง กว้างนะครับนี่เป็นแค่บางจุดนะครับ น่าจะมีเป็นร้อยไร่นะครับ
นี่ของพี่เองโดนขโมยเลย ดีของเราดีอ่ะมาดูอีกที ไอ้นี่กุญแจมือ ที่ล็อกอะนะ ลูกหายแม่งแกะไปตอนไหนก็ไม่รู้อ้าวแล้วลูกค้าบอก อ้าวไม่มีลูกเหรอมีดิ อ้าว แม่งขโมยไปตกตอนไหนก็ไม่รู้ คือมันอาจจะแบบไม่มีลูกไง
ส่วนมากจะเน้นเป็นเสื้อผ้าเยอะนะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็นป่า <laughs> นะครับบรรยากาศยังมีต้นไม้ต้น อะไรนะครับต้นไม้ต้นตอก <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกรามบ้านช่องนะครับผสมผสานกันระหว่าง ธรรมชาติกับความศรีวิไลนะครับ ผู้คนก็ปะปนกันไปนะครับ ของถูกของแพงนะครับ จะผูกจุดแพงแดงไว้ก่อน